มาพี่น้องมานี่ วันนี้ก็ได้แกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้สดมาเนี่ย อ่านี่เราก็ต้มจืดเรียบร้อยตำเครื่อง แกงเรียบร้อยเลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลยแกงแบบธรรมดามานี่ ไม่มีอย่างพิเศษไม่มีเห็ดไม่มีอย่าง ธรรมดาก็แซ่บพี่น้อง หน่อไม้สดสดๆเลยอ่า มาตอนเช้าเนี่ย ต้องล้างให้นะน้ำนัวมัน เจ้า หัว เกลือเป็นนัวใส่ไปแล้ว ขาดไม่ได้ก็คือปลาแดกนี่แหละ อืม เข้มข้นพี่น้อง ทีนี้ก็ปิดฝาไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเรา ค่อยมาใส่ ผักผักบวบแล้วก็ผักอีตู่ ไปพี่น้องหม้อเดือดแล้วก็ใส่ผักลงไป หิวข้าวแล้วก็มัน โอ้นี่คือผักบวบพี่น้องผักบวบแล้วก็ผักบวบน้อย ใส่ลงไปผักบวบน้อย ใส่ลงไป ใส่ให้หมด ตามด้วยผัก ตู่ นี่ใส่ลงไปตู้น้อยไปมันนี่ ก็ได้ไปเก็บเลยพวกมีอะไร ใส่ไปแล้วก็ ปิดฝาไว้พี่น้องสักห้านาที แล้วค่อยตักไปกินเอา รออีกห้านาที อ๋อพี่น้องวันนี้ พร้อม พร้อมตักกินระบาดนี่ อ๋อสุกเรียบร้อยกับปิดไฟพี่น้อง นี่เราติดตักใส่ถาดนะพี่น้องจะได้เห็นหลายคน มันจะได้มองเห็นนะนะใส่ถ้วยแหนมบ่เห็น หมบวบน้อยพี่น้องคาดไม่ได้คือหมบวบน้อย อืม อืมพี่น้องเลย แกงของแท้เลยนะ ตักใส่ถาดเลยพี่น้อง อืม หอมผักขะแยง ใหญ่พี่พี่น้อง อืมนี่ เทลงแล้วนี่ สดน้ำร้อนๆนะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้พี่น้องเสร็จเรียบร้อยทีนี้ ดูดสักหน่อยเอาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องนะ แกงหน่อไม้ ก็ได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เมนูอาหารบ้านๆคลิปบ้านๆพี่น้องบ่มีอย่างไรหาอยู่สู่กินคือเก่า เอาพี่น้องขออนุญาตไปกินกันเด้อสบายดี